สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ สบายกันดีทุกคนนะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีซีรีส์นะคะที่เพิ่งจะเข้ามาในประเทศไทย เป็นมีพากย์ไทยด้วยเนาะพอดีเห็นในโฆษณาของ Monomax นะคะ น่าดูมากเลยค่ะ เรื่อง Live Your Life นะคะ เป็นแนวจีนแบบว่าซีรีส์จีนแนวโรแมนติกนะคะ แนวปัจจุบันค่ะ เส้นทางรักนี้ต้องมีเธอนะคะ ก็เป็นแนวแบบว่าโรแมนติก แล้วก็มีเนื้อหาสาระที่จะพาทุกท่านไปพบกับเส้นทางความรักนะคะของประมาณ 4 คู่กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคู่หลักก็คืออู่โยนะคะ หรือว่านักแสดงก็คือคุณชัยหวนจิ้งก็จะเป็นหัวหน้าแผนกบริการลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัทช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ only.com นั่นเอง แต่ว่าเพราะว่าแพลตฟอร์มของเธอเนี่ยได้รับการรีวิวที่แย่นะคะจากพระเอกนั่นเอง พระเอกก็คือเฮียหลินอี้เซินนั่นเองนะคะ <laughs> เฮียหลินอี้เซินตอนนี้มีผลงานอยู่เนาะจิ้งจอกอหังการนะคะ เป็นจอมยุทธเหมี่ยวเหลินเฟิงนะคะ อย่าลืมติดตามชมกัน แล้วก็ถ้าใครอยากดูนะคะฝีปากของเฮียหลินนะคะ จากเรื่องจีนแบบว่าที่เป็นซีรีส์จีนแนวปัจจุบันก็มาดูได้จากเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ชื่อภาษาไทยคือ เส้นทางรักนี้ต้องมีเธอค่ะ อย่าลืมติดตามชมกัน ซึ่งพระเอกนะคะก็คือเฮียหลินเนี่ยในบทของเหอซีหยาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเครื่องสำอางนะคะ ชื่อว่าเครื่องสำอางย่าม่านไบโอเทคด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะทางด้านของนางเอกเนี่ยที่ได้รับคำรีวิวไม่ดีจากทางพระเอกก็เลยต้องการที่จะไปขอร้องให้พระเอกนะคะเปลี่ยนข้อความรีวิวบนเว็บไซต์หน่อย แต่อย่างไรก็ตามค่ะถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเลยนะคะ ตามสไตล์ของความเย็นชาของพระเอกนั่นแหละค่ะ ต่อมานะคะก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องราวมันก็กลับตาลปัตรนะคะ ก็ทำให้พระเอกต้องกลายมาเป็นฝ่ายที่มาตามขอร้องนางเอกของพวกเราแทนค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ดีๆของทั้งคู่ก็จะเริ่มพัฒนานับจากนี้ไปนะคะ แต่ว่าตอนที่ได้รู้จักกันในครั้งแรกนั้นไม่ถูกกันเลยค่ะ เป็นคู่ที่เริ่มจากความไม่ถูกกันนะคะ ก็จะมีความน่ารักนะตรงนี้ ฝีมือการแสดงนั้นเยี่ยมยอดมากๆนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้จุดอ่อนคือมันอยู่ที่บทละครนั่นแหละหวานว่าเนาะ เพราะเรื่องนี้ on air ไปเมื่อปี 2021 นะคะ บนหูหนานทีวีแล้วก็แมงโก้ทีวี ซึ่งณปีนั้นแอดหวานก็ดูแล้ว ก็คือชอบในเรื่องของการแสดงนะคะ ของตัวละครซึ่งแสดงได้ดีจริงๆค่ะ เพื่อนๆต้องให้ acting สุดๆเลยนะคะ 90 เนี่ย ไม่พลาดแน่นอน ส่วนบทละครนั้นจะแบบว่าคือช่วงกลางๆเรื่องมันจะมีความเหมือนกับซีรีส์จีนทั่วๆไปในเรื่องของ แนวปัจจุบันน่ะนะคะมันจะมีความหนืดๆนิดหนึ่งนะคะแต่เรื่องนี้ไม่ได้มีดราม่าอะไรมากมายค่ะดูได้เพลินๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือพากย์ไทยนะคะแล้วก็ดูเสน่ห์นะคะเสน่ห์ของคุณหลินอี้เซินเนี่ยโอ้โหดูแล้วเพลินจริงๆค่ะส่วนนะคะดาราหญิงก็สวยนะคะคุณไช่เหวินจิ้งก็ลองติดตามดูกันนะคะซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีนะคะแล้วก็สามารถจะต่อสู้ทางด้านเชิงสติปัญญากับพระเอกได้แต่อย่างไรก็ตามก็จะแบบว่าช้าแล้วก็แพ้พระเอกอยู่ก้าวหนึ่งเสมอแต่ว่าพระเอกนะคะหลังจากที่รักนางเอกแล้วเนี่ยคือเขาก็ไม่ใช้ความฉลาดอะไรของเขามากแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องยอมนะคะคือยอมให้ผู้หญิงที่เขารักเนี่ยแหละค่ะได้เอาชนะเขานะคะก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่เริ่มต้นด้วยการทะเลาะวิวาทกันค่ะแล้วมันก็จะมีจุดนะคะที่มันเป็นปมอีกก็คือว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วคนที่เป็นผู้ที่ช่วยชีวิตเธอไว้ก็คือพระเอกนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์ดีๆความซาบซึ้งใจนะคะกับความจำกันได้เนี่ยก็จะกลับมานะคะหลังจากนั้นก็จะมีนักแสดงคนอื่นๆด้วยซึ่งมาเป็นสนับสนุนให้บทมันมีความไหลลื่นไปอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นบทของซูเฟยผู้รักใคร่นะคะซึ่งก็จะเป็นบล็อกเกอร์คือมีทุกอย่างบนโลกอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของ เราจะได้ติดตามนะคะเส้นอารมณ์แล้วก็การทำงานของตัวละครแต่ละคนค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะจะมี4คู่แอดหวานบอกแล้วนะคะแล้วก็บางคู่นะคะอย่างคู่ของลู่ม่านเนี่ยลู่ม่านก็สาบานว่าจะอยู่เป็นโสดค่ะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เชื่อว่าการแต่งงานนั้นจะทำให้เกิดปัญหาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะเธอก็ยังรู้สึกสนใจผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลินชิงแล้วในขณะเดียวกันผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะในเรื่องก็คือเซียนเจียอี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจในโลกธุรกิจเธอก็จะทำให้ทุกคนนะคะรอบๆตัวของเธอประหลาดใจค่ะแต่ว่าอยู่ๆแล้วนะคะเธอก็แต่งงานไปเฉยเลยค่ะคือกำลังมีความเจริญเติบโตทางด้านการงานในโลกของธุรกิจแต่เธอหักดิบแต่งงานเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามสามีของเธอก็คือมีค่านิยมแล้วก็มีนิสัยมีมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะในที่สุดคู่นี้ก็ต้องแยกจากกันค่ะก็คือประสบความสำเร็จเรื่องนึงแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆนะคะลองติดตามชมกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีดราม่าแต่ว่าก็อย่างที่แอดหวานบอกนะคะว่าดูได้เพลินๆจริงๆค่ะก็มีทั้งหมด40ตอนนะคะก็จะมา on air นะคะพูดไทยให้พวกเราได้ฟังกันที่ช่อง Mono Max นะคะวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ แล้วก็พอได้ดูแล้วนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแอดวานด้วยว่ารู้สึกเป็นอย่างไรนะคะหวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ แล้วอยากให้หวานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ